ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลข้อเท็จจริงการจัดซื้อจัดจ้างสร้างสนามฟุตซอลระบุค่ะว่าข้อมูลในบางพื้นที่นั้นพบว่ามีผู้มีอิทธิพลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดซื้อจัดจ้างค่ะส่วนรายชื่อข้าราชการครูที่อาจเกี่ยวข้องนั้นยังไม่ได้รับการประสานจากปปท.ค่ะ นางรัตนาศรีเหรันรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบและประมวลผลข้อเท็จจริงการจัดซื้อจัดจ้างสร้างสนามฟุตซอลระบุค่ะว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างรอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ส่งรายชื่อผู้บริหารและครูที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างกว่า 700 คนมาให้พิจารณาเอาผิดทางวินัย ส่วนการตั้งคณะทำงาน 14 ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงใน 37 เขตพื้นที่ที่มีปัญหากว่า 300 โรง เบื้องต้นได้รับรายงานมาแล้ว 2 ชุดค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับการตรวจสอบของปปท.โดยพบว่าข้าราชการส่วนใหญ่ไม่ทราบที่มาคุณลักษณะเฉพาะหรือสเปคของสนามฟุตซอลที่ได้รับ และบางพื้นที่อ้างถึงผู้มีอิทธิพลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง อย่างไรก็ตามคาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้จะได้ข้อสรุปจากคณะทำงานทุกชุดเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาโทษทางวินัยข้าราชการครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ